ผมนนี้ตครับนิสินโอเคค่ะสวัสดีครับผมกัลป์นิติมันครับผมลาเต้ครับผมวันนี้มาทำงานหรือเปล่าคุณครัตื่นเต้นมากใช่ให้ตื่นเต้นถ้าผมก่อนแล้วกันตื่นเต้นมากเพราะว่าอันนี้ถือว sure? ่าเป็นแบบเป็นแบบครั้งแรกด้วยแล้วก็ก็คือไอ้ไม่เช้าคือตื่นตอนเช้าแล้วก็นอนไปหลับยาวเลยไม่ใส่บาทไม่ใส่บาทตื่นตื่นเต้นชอบ ใช่ออเอ๊ะยังไงเี่ยืดสุดท้ยืดตรงเลยแต่ว่าน่หนน่นน่ื่นเ้ยต้องขอบคุณับว่ากำลังใจไม่งันแบว่าน่าจะแบบนาจะโลกอยนก็ผมก็รู้สึกตื่นเต้นกันแต่ว่าถึงเราจะเดินบ่อยแต่ว่าเราก็ตื่นเดีเพราะตื่นเต้นครับแต่เราไม่แแล้วโอ้โ เพิ่งเดินมาได้ไม่กี่กี่รอบเองครับผมรู้สึกครั้น,นี้อ่ะครับก็เป็นชุดที่เราไม่เคยใส่มาก่อนเป็นแบบสไตล์หนึ่งก็ได้ลองใส่ชุดใหม่ใช่ครับการแต่งตัวมีสไตละดูใจครับรู้สึกว่าเทมาเป็นครูมากครับ อะไรนะครูออครูไม่ก็เอ๋อเฮ้ยเด็กเมกอเด็กอนอเาด้อากนใช่ใร่วมงานครั้งแรกเลยครับปนะเทดนอมีอมเมนา์อ c o เ m e n t ออ๋อดีเลยโอ้ยจรงเหขอครับทางหน้าเรามาเจอกันอีกได้ได้ครับ พร้อมครับก็มีโอกาสพร้อมแน่นอนครับนแง๊บเก่าเนี่ยแล้วแบบว่าวันจริงเนี่ยคุณแกรจะได้เห็นไหมว่าให้ดูวันจริงอ่าจะได้เห็นไหมหมายถึงว่าวันวันจริงวันจริงจริงเน่ยอ๋อก็รอติดตามกันนะครับคแง๊มแง๊บได้ไหม,ไ,มได้อ๋ออันนี้ต้องรอติดตามเพราะว่าอาจจะมาอาจจะมาก็ได้อาจจะมีสไลด์ด้วยอ่าะไรแบบ ว่าเราติดตามเดือดแล้วเราพูดจะไปทำไมเราเลยเราติดตามเขาก็เดี๋ยวเขาน่าจะพาเดี๋ยวเขาตอนนี้เขารู้เลยนะบอกว่าเดี๋ยวรอประกาศเขาไม่รู้ว่ามีผมหรือเปล่าอ๋อเขาก็มีแร้ก็เป็นพี่อ่ะเจงครับจะมีรุ่นทีขอนนั้นอีกรุ่นจิงเหรอร่าใช่ ดวันจริงครัใช่ครับก็ฝากฝากงานนี้ด้วยนะครับก็ก็รอรู้ว่าวันจริงจะเจอพวกเราไหมแล้วก็จะเจอกับพี่ๆน้องๆคนอืในดูมดไหเราเราต้องแบบว่าเรียกว่าไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าไนะครับบต้องดูการแล้วก็ขอฝาครับผมก็แล้วฝากทุกคนติดตามดูมนด อันนี้เาน่เรผมมีับเผื่ออาจจะมีดับดีคนอื่นมาด้วยครับมามี <t ell> <t ell> ่าสดเาดูนอัปเดตเกีกีฬาเกม่วกีฬาช่วงนี้ก็ไม่อยู่ในกลุ่มบ็อแต่ว่าก็อาจจะมีแบบอีกไม่นานหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจอาจจะเใรออกมาหรือเปล่า ม่ชัวร์เหมือนกันน <Michael> <il> ิเต <el> ิ <absorption> ้ลก็ไม่รู้เหมือนกันเราเราทำไปแล้วจริงๆตอนนี้ที่ทำอยู่ก็เลเป็นโดนท็อปอะไรอไรอะไรก็เป็นโดนช็อปว่าก็ก็มันมันมันเป็นช่วงที่แบบกำลังจะเริ่มเข้าตัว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 เขาคาแรคเตอร์คาะแบบรดน็อปอย่างเงี้ยนี่ค่าราคา มันม <ève> ันหนักกว่าที่เราคิดไหมมันหนักกว่าไหมมันก็หนักกว่าที่เราคิดแต่ว่ามันรู้สึกสนุกเพราะว่าเหมือนแบบเราได้ทำสิ่งที่ที่ที่เราไม่เคยทำมาก่อนพอพอเราได้ได้แบบว่าเออลองลองเรียนมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรารู้ว่าอะไรเป็นไเราได้รัาคาอะไรใหม่เรารู้สึกว่าเออเราได้ประสบการณ์เออสนุก้นเลย ตอนนี้ครบอกประมาณปุ้ยเข้าเรียนตัวเขาได้ใช anyway> ่แล้วก็มีปรับเรียนอยู่นะซื้อสอบไตรยาภาคก็จริงจริงพวกเบสิกพื้นฐานเนี้ยเราปรับมาตั้งแต่ขั้งนตอนแรกขั้นตอนเริ่มเรียนเวิร์คช็อปเนาะตั้งแต่แบบช่วงช่วงเรียนเวิร์คช็อปแรกครูว่าจะปรับด้วยตัวพื้นฐานนะว่าแบบครูพื้นฐานที่เรียนก่อน อทองขก็ตัวละครทองทองอาราเตะอะไรับตีมพีอ๋อก็ติลคนไปนึงแล้วกี่เท่าเท่าเท่าผมก็ไม่รู้ครับว่าเขาจะลงวันไหนแต่ว่าแต่ว่าถ้าเริ่มผลงานก็ก็ตอนนี้ก็มีเรียน acting ต่างๆมีการแสดงต่างๆโอ้ยแต่เปล่าอยากจะฝากทุกคนว่า ่็ฝากฝากถามคนในบว่าเมื okay, <S <S 2> <S 2> ่อไจะมีซีให้ผมบงฝากฝากเจ้านาย่าี้ยดีดีคือตอนนีก็ไม่ได้มีซี์อะไรพิเศษไม่ดีใช่แลอยากใช่แต่เเรียนการเรียนเาวเองครับอยากยิ้มพูดปากถึงในะไม่เอากวยิ้มให้หมดะเมื่อไหรจะมีที่ผมสักีใช่ขอบขอยอรีผม น้องแบบเรียนหนักมากอะน้องเรียนบิงเรียนร้องเพลงแบบแบบนี้ครับแล้ก็ไปดูตัวนั้นเลครับทีมงานก่อเชียพี่ก็ตื่นเต้นนะเพราะว่าเราไม่เคยเล่นพีมาก่อนใช่คร,รับแรกๆที่ได้ได้ลองท,ทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีกำลังใจเยอะมมีีมี ใช่ครับใช่ครับใช่ครับไม่เคยเจอมาก่อนไม่รู้จักอ้าวอะไรกันต้องการกี่นาทก็ไม่รู้ว่าจะเล่นออกมาได้ดีหรือเปล่า,าใช่ปะดีครับทุกคนชมแบบว่าทุกคนดูพร้อมกันแล้วเพราะว่าผมไม่รู้ไงว่าตอนเราเล่นอยู่เป็นยังงไดี ชิว่าน่าดีดีน่าจะดีดีครับก็มีชมก็รู้สึกดีใจฮะได้ได้ผมไม่อยากเล่นเพิ่มอย่างนล้รอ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  ใชค,ครับ,รบม,มีเต็มมาก็ติดตามพวกเราทคนดีครับล้วก็ขอฝากมีซีรีส์ครับแล้วคิดว่าน่าไม่นานสีเขียนเลิฟครับแล้วก็ขอฝากเข็นจินาบอว่าตอนนี้พวกเราก็กำลังทงกันอย่างหนักก็คกิดว่าไม่นานก็จะมีท้ายเหมือกัน ได้ครับแล้วก็ขอฝากเพลงเป็นเพื่อนได้ไหมนะครับไม่นานอีกแล้วมี่รอดแบบผ่านแบบไม่ได้มีรู้นี้อือคงเห็นว่ามีด้วยหรอไม่รู้เหมือนกันครับไม่รู้ครับก็ขอฝากทุกคนนะขอฝากด้วยแล้วก็ฝากผลงานของพี่ๆน้องๆทุกคนอีทุกคนด้วยครับเพราะว่าผลงานแต่ละคนก็จะออกมาให้แบบแฟนๆได้ติดตามเหนยก็ขอฝากด้วยครับไหนเต้เราก็ออดอนดหยอกขาดเสือออดขาดเสือเลยอ่ะครับใช่บอกที่ออดหน่อยเนี่ยออดครับ อยากเล่นซิลีแมนตรงอื่นป่ะเริ่มเลยพี่อบเริ่มเลยเปล่าทุกคนไปช่วยถามเริ่มให้ด้วยนะครับบ๊ายมีแฮชแท็กไหมอ่ะแฮชแท็กหรอผมเริ่มไปซิลิโอ้อัพูดสิพูดสิไม่เป็นไรอักลัวๆพูดสโอเคขอบคุณครับ